สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองไปแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่ง ของสุขบัญญัติแห่งชาติ คือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ข้อที่สอง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละสองครั้ง สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหาร และหลังการขับถ่ายครับ มือเป็นอวัยวะที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ถ้ามือสกปรกหรือมีเชื้อโรค และเราใช้มือนั้นหยิบจับอาหารรับประทาน อาจทำให้เจ็บป่วยได้ ดังนั้นการล้างมือให้สะอาดจะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมากับมือได้ครับ การล้างมืออย่างถูกวิธีทำได้โดยราดน้ำให้มือเปียกทั่วทั้งสองข้าง ฟอกสบู่ให้ทั่ว แล้วถูมือตามเจ็ดขั้นตอนประมาณยี่สิบวินาทีนะครับ เมื่อนักเรียนดูจบแล้วนะครับ งานในชั่วโมงนี้นะครับ ครูให้นักเรียนเขียนวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนครับ